หมอคะขอถามเรื่องลูกชายเขามีเมียเยอะมาก <laughs> เกือบ10 คนเลยเหรอโอ้โห มันมีของดีแล้วเนี่ย แล้วมีปัญหามาถึงแม่ด้วยค่ะแผ่นทองทำแล้วจะปรับไหว <laughs> ตายละเห็นไหม ไปแก้ยังไงอ่ะ แผ่นทองจะไปช่วยยังไงได้ แหมเรื่องนี้เล่าไปมันก็ จะเอาตัวมาขายซะนี่ <coughs> สุดท้ายอ่ะ เราชอบเรื่องไหนเราจะไปเรื่องนั้น มนแวะมาเคาะใจจ้าจ้าจ้า เราชอบเรื่องไหนเราจะไปเรื่องนั้น เราชอบเที่ยวเราจะไปเที่ยวเราชอบหวยเราจะเล่นหวยเราชอบกินเราจะไปหากิน เราชอบ ผู้หญิง เราก็จะไปหาผู้หญิง แล้วก็ด้วยตามช่วงวัยเนาะก็คงจะหน้าตาดีพอสมควรนะลูกชายเธอเนี่ย พอมันมีเสน่ห์มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เป็นเรื่องของการที่ไหลไปตาม ความรู้สึกอารมณ์บรรยากาศ ฉันก็บอกเป็นเรื่องปกติก่อนนะธรรมชาติของมนุษย์ ของวัยรุ่นชายหญิง แต่ด้วย ประสบการณ์ชีวิตเขาอ่ะก็คือยังไม่ได้เรียนรู้เนาะ ว่า จุดที่มันจะต้องเจอปัญหาเนี่ยแล้วเขาแก้เองไม่ได้สุดท้ายเราเป็นพ่อแม่ก็ต้องมานั่งตามเช็ดตามล้างตามแก้ หมอก็บอกว่าตราบใดที่เรายัง support ลูกอยู่อ่ะ ทุกครั้งอ่ะ เขาก็จะไม่ได้เรียนรู้ว่า มีเมียต้องรับผิดชอบยังไง หรือมึงจะมีกี่คนก็ได้ไหมแล้วมึงเลี้ยงไหวไหมถ้ามึงเลี้ยงเองโดยที่ไม่ใช้เงินพ่อแม่ไม่ให้พ่อแม่มายุ่งด้วยเชิญครับหรือผู้หญิงทุกคนสามารถสามัคคีกันได้10 คน พร้อมกันได้เนี่ย แม่ก็ welcome นะเห็นไหม เห็นไหม แต่สังคมมันรับไม่ได้ผู้หญิงรับไม่ได้ ทุกคนจะต้องเรียนรู้ครับมันเป็นบทเรียนประสบการณ์ที่โอ้โหโคตรดีเลยบอกให้นะ แต่วันนี้เราเลี้ยงลูกโตเราเลี้ยงลูกโตไหมหรือเลี้ยงลูกเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา ในการที่ต้องมาตามแก้ตามเช็ด ตามเลี้ยงให้ไปมีลูกมาแล้วก็ต้องมาเลี้ยงหลานเองเนี่ย <coughs> เคยมี FC ครอบครัวหนึ่งมาปรึกษาโหยจะบอกว่าครอบครัวนี้วัยรุ่นมากคือใจมากในการเลี้ยงลูก ลูก ยังเด็กอยู่นะ16วัยรุ่นเลย ไปทำผู้หญิงท้อง ปรากฏว่าก็มาบอกมาสารภาพแม่แทนที่จะด่าจะตีก็บอกว่าไปเอา ให้พาไปหาบ้านผู้หญิงแล้วก็พ่อแม่ก็ไปขอเลยแต่งกันเล็กๆแล้วก็เอามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ เขาเรียกอะไรให้ความเข้าใจ บอกว่า พอท้องปุ๊บลูกต้องทำงาน เพราะอีกหน่อยจะต้องมีลูกนะแม่เนี่ย ไม่สามารถ support ลูกได้ในทุกเรื่อง ลูกต้องมีความรับผิดชอบก็คือ เด็กทั้งคู่ก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานครับ มารู้จักทำงานหาเงินแล้วก็รู้จักรับผิดชอบ โอ้โหเขาสอนดีมากเขาสอนด้วยเรียวเลยของจริงเลยอะ เนี่ยครับมันต้องเป็นแบบนี้ มึงจะมีกี่คนเรื่องของมึงเลยถ้ามึงบริหารจัดการได้ มึงเถอะ แต่สุดท้ายมันไม่ได้ไงมันวุ่นวายเพราะว่ายิ่งคนเยอะก็ยิ่งเรื่องเยอะ สุดท้ายเขาจะเจอประสบการณ์ที่เขาต้องเรียนรู้เองครับว่ามัน ไม่มีความสุขหรอก เนี่ยตัวนี้จะแก้ไขตัวเขาเองไม่ใช่เรื่องแผ่นทองไม่ใช่เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดทั้งสิ้น แต่ตัวเธอที่เป็นฐานะคนเป็นแม่เลี้ยงลูกโตหรือยัง หรือยังเห็นลูกเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาอ่ะเห็นไหม จบ